สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ยามมื้อแลงค่ะ ยามมื้อแลง รถบ่ทันมาอีกอยู่ <laughs> ก็ต้องได้รอไปอีกมื้อหนึ่ง แลงๆ แล้ว อู้ย บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสสวยงามเนาะค่ะ ยามบ่ายๆ เพื่อนค่ะ ก็ต้องรอรถ ตอนแรกรถว่าสิมายามมื้อแลง เพิ่นบ่มาอีกแล้ว ก็ต้องรอต่อไปมื้ออื่นเนาะค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติยามมื้อแลงก็สวยงามจังซี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ อยากให้เพื่อนๆ เห็นยามมื้อแลงอีกคือเก่า โอ้ย สวยสดงดงามคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติบ้านๆ เราเนาะ ยามมื้อแลงโพเพโพเพก็งาม ฮวงข้าวฮวงน้ำก็งามคือเก่า ธรรมชาติสวยสดงดงามก็งามคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ธรรมชาติเฮาเนาะ อันใดสิสู้ธรรมชาติ เบิ่งฮวงข้าวบัดเนี่ยพี่น้อง ฮวงข้าวก็ยาวเอดเปดอาดปาด บ่ได้นับเบิ่งจ้าว่าฮวงละจักเม็ด แต่ก็ฮวงใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ฮวงข้าวฮวงน้ำเนาะค่ะ โอ้ย เฮ็ดยาวเอดเปดอาดปาด มางามหลายแท้ พี่น้องค่ะ ธรรมชาติมาสวยสดงดงามหลายแท้ ธรรมชาติบ้านยายเอริสแหม หว่างหนึ่งหั้นก็เสาโทรศัพท์ พี่น้องเอ้ย เฮาก็หมานๆ เฮงๆ คูณๆ ไปเนาะค่ะ คูณๆ บวกๆ ไปเนาะค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พุ้นนะ ธรรมชาติยามมื้อแลงจะแม่นงาม โอ้ย ได้สูดดมกลิ่นไอโคลน กลิ่นข้าวหอมหอม ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนาเฮาไปเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ ข้าวก็รอเขียวอยู่นี่ล่ะ ก็สวยงามอยู่นำท้องทุ่งของเฮานี่ล่ะ ธรรมชาติยามมื้อแลงก็แสงพอโพเพโพเพ งามหลายค่ะ แสงพอโพเพโพเพ ก็งามหลายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อุ้ย สะออนฮวงข้าวเนาะค่ะเนาะ ยายเอริสก็ได้แต่สะออน เพราะว่าปีนี้ข้าวงาม ลูกชาวนาเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อิหยังก็บ่สำคัญท่อข้าว ลูกชาวนาสำคัญหลาย ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน พุ้นนะ พุ้นนะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณข้าว ขอบคุณข้าวที่มีแต่งามงามอยู่ปีนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ